จะมารีวิวให้ดูนะคะ หลังจากที่ทำโบท็อกริ้วรอยและลิฟติ้งกรอบหน้าไปครบแล้ว 2 อาทิตย์ตีนกาเนี่ย เวลายิ้มทีนึงขึ้นมาเต็มเลย หรือแม้กระทั่งริ้วรอยเวลายิ้มตรงเวลายู่จมูกหรือหน้าผากเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ หันด้านข้างเหนียงก็ไม่มีแถมกรอบหน้ายังชัดคมขึ้นยิ่งกว่าเดิมด้วย ทุกคนจะทักว่าแบบสวยเป็นธรรมชาติ แต่ก็ยังเป๊ะตลอดเวลา สวัสดีค่ะ อาหลีอัจฉริญญาค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลีเป็นนักแสดงอยู่ช่องวัน 31 ค่ะ ตอนนี้ก็มีผลงานละครมาให้ทุกคนติดตามกันอยู่ค่ะ วันนี้อยู่ที่ MICHIKO Clinic ค่ะ คือตอนนี้ค่ะหลีมีปัญหาด้วยความที่เป็นคนแสดงสีหน้าเก่ง หัวเราะเยอะ แล้วทำให้มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ซึ่งทำให้หลีกังวลมาก เวลาเรายิ้มเนี่ยมันจะเห็นชัดมากๆเลย ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอกิ๊ฟค่ะ คุณหมอกิ๊ฟก็วางแผนไว้ให้ว่าจะดูเป็นเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอย แล้วก็ลิฟต์กรอบหน้า หน้าที่มันหย่อนคล้อยตรงนี้มันจะได้กระชับขึ้น น่าจะได้สวยยิ่งขึ้นค่ะ เลือกมาทำที่นี่เพราะว่าพี่นัทอนิพรเป็นคนแนะนำมาค่ะ บอกว่าที่นี่พี่ๆน่ารักบริการดีและที่สำคัญนะคะ ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำสวยครบจบที่เดียว
อันนี้มาร์กจุดก่อนฉีดนะคะ ก็จะดูพวกตามรอยที่เราดีไซน์ เอาแบบธรรมชาติ นี่ เคสนี้ก็จะฉีดแบบให้ยิ้มเป็นธรรมชาติอยู่ไม่ใช่ตาแข็งนะ อันนี้ฉีดตรงขมวดคิ้วนะคะ ให้ดูเบาลงเพราะเดี๋ยวดูเครียดเกิน การที่เราขมวดคิ้วเยอะก็จะทำให้เป็นร่องถาวรได้นะคะ อันนี้เรากำลัง lifting ด้วยโบท็อกอยู่นะคะ ก็จะเป็นการลิฟตามแนวแรง มันจะออกฤทธิ์ที่ fibroblast cell เพื่อไปกระตุ้นคอลลาเจนอีกทีหนึ่งนะคะ โครงสร้างเราไม่เท่ากันเพราะอะไร เพราะว่ากระดูกตรงนี้เรายุบตัวแบนกว่า กระดูกตรงขากรรไกรเช่นกัน ข้างนี้ทรุดตัวกว่า เดี๋ยววันนี้เราใช้โบท็อกลิฟติ้งให้หน้าดูเข้ารูปมากขึ้นแต่ว่าการแก้ปัญหาที่ตรงๆเลยคือเคสนี้คือไขมันบริเวณพันนี้มันหายจุดนี้ถ้าแก้ตรงจุดต้องใช้ฟิลเลอร์
ค่ะ อืม
แต่วันนี้เดี๋ยวเอาโบท็อกเขาเรียกว่าลิฟติ้งตามแนวแรงของเวกเตอร์ เพื่อให้มันทำตามแนวแรงมือตรงนี้
อืม จะมารีวิวให้ดูนะคะ หลังจากที่ทำโบท็อกริ้วรอยและลิฟติ้งกรอบหน้าไปครบแล้ว 2 อาทิตย์ นี่คือผลที่ได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ กรอบหน้าของหลีเนี่ยชัดมากขึ้น จะเห็นเป็นโค้งหน้าที่ชัดเจนไม่มีจุดหย่อนคล้อยนะคะ และที่สำคัญพอเราโบท็อกริ้วรอยแล้วเนี่ยตีนกาต่างๆ หรือริ้วรอยที่มันทำให้เราดูมีอายุเนี่ยหายไปด้วย ก่อนหน้านี้ซึ่งเวลาหลียิ้มเนี่ยด้วยความเราเป็นคนหน้าหมวยแล้วเรามีปัญหารู้สึกว่าหน้าแก่กว่าอายุ มากๆเลย ตีนกาเนี่ยเวลายิ้มทีนึงขึ้นมาเต็มเลย หรือแม้กระทั่งริ้วรอยเวลายิ้มตรงเวลายู่จมูกหรือหน้าผากเนี่ยค่ะ จะชัดมากๆ ส่วนกรอบหน้าเนี่ยจะมีความหย่อนคล้อย ไม่ค่อยตึงกระชับ แต่ตอนเนี้ย หันด้านข้างเหนียงก็ไม่มีแถมกรอบหน้ายังชัดคมขึ้นยิ่งกว่าเดิมด้วย หลังทำคนทักเยอะมากเลยค่ะ มีคนทักว่า เอ๊ะ ไปทำอะไรมา ทำไมหน้าดูเป๊ะขึ้น มองไปไม่ว่าจะมุมไหนก็คือ เฮ้ย ดูเป๊ะทุกมิติจริงๆ ริ้วรอยคือไม่มีปัญหาเลยค่ะ ยิ้มได้อย่างมั่นใจเลย แต่ที่สำคัญยังมีความเป็นธรรมชาติมากๆ ทุกคนจะทักว่าแบบสวยเป็นธรรมชาติ แต่ก็ยังเป๊ะตลอดเวลา ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าตึงหรือว่าแข็งเลย ก่อนหน้านี้เวลาที่หลีเคยฉีดเป็นโบท็อกริ้วรอยอ่ะ จะมีความเวลาเรายิ้มแล้วจะมีเป็นก้อนๆหรือเส้นเลือดปูดๆตรงนี้เป็นอย่างหนึ่งที่คนทักเหมือนกันว่าพอเวลาเรายิ้มแล้วอ่ะหน้าดูเป๊ะแต่ไม่มีความตึงไม่มีความเป็นก้อนที่ทำให้แบบคนจับโป๊ะได้อะก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ถ้าอยากได้คลินิกที่ตรงใจที่ทำให้คุณมีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะตัวและยังสวยเนียนเป็นธรรมชาติเนี่ยให้มาที่นี่เลยค่ะ MICHIKO Clinic ค่ะ รับรองว่าพี่ๆทีมงานแล้วก็คุณหมอกิ๊ฟนะคะ พร้อมที่จะทำให้คุณสวยอย่างที่คุณอยากได้เลยล่ะค่ะ